กินจ้าพี่น้อง ข้าวจี่ใส่ไข่ หยิบเอาติล่ะ
เอาไป
เอาเลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอาไหนก็เอา
หยิบเอาไปกิน
เค็มเข้มมือจาง
ก็ดี
อ่อนแล้ว
ข้าวจี่ใส่ไข่พี่น้อง
เอา
ข้าวจี่ใส่ไข่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไหม อีกบ่ กินมา
ยี่ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้ให้เป็นแค่เกลือก็ได้
ใส่ธรรมดา
อืม
เกลือมาใส่
ตัวนี้
เกลือมาใส่
เอาเกลือมา
จี้ให้มันแข็งเฮ็ดหยังบ่มีแขวกิน
มันเนี่ยมันเนี่ย
แข็งวะ เป็นไหนใส่
คนจี้ก็เจใจดีมันนั่งจี้เขาให้กินครับ
เอานี่กัน
หนาวคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้แฮงหนาวบ่มีแดดเลย
หอมอ่ะ หอมไข่
เศร้าข่อยเพื่อมาเพื่อไปกินน้ำตาตึกเลยนะ หนาวหนาวนะ
จะยังก่อน
เพื่อกินน้ำก็ได้เกิดคุณตาหนาวหนาว
เอา
อย่างเลย
เกลือ
มา
ไปว่า
บ่มีตอนปลาแดกมา
อ้าวไปแดกคุยนะ
ไปที่
ยัดใส่
นางก็เนาะ
ข้าวจี้นะ เสียกินข้าวจี้นี่
เอาเลยเลยกินข้าวแล้วหันก็ต้มปลาหัน
เอา
ข้าวข้าว